นะครับไอ้เหี้ยขับดีๆไอ้สัตว์ รถไฟแดงไม่ได้กันชนนะมึงไอ้เหี้ย มึงดูดีๆนะเขาเบรกให้เปล่านะดูดีๆมึงดูดีๆไอ้เหี้ย สวัสดีครับวันนี้เฮียสายเบิร์นเดินสายแว้นนะกลับมาอีกแล้วนะฮะก็มาแว้นกันอย่างสร้างสรรค์นะครับวันนี้ก็ เป็นการทำงานร่วมกับศูนย์ประสานงานโควิด-19 ลำลูกกานะฮะโดยบอสสมชาตินะครับที่ตั้งอยู่หน้าศูนย์ทดสอบฝีมือ KTC นะที่ผมประชาสัมพันธ์ไปบ่อยๆนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะทุกเช้าผมก็ต้องมาช่วยเตรียมอาหารนะภัตตาหารเพื่อถวายพระในช่วงเช้าเพราะช่วงนี้พระไม่ได้บิณฑบาตเลยนะฮะแล้วก็ถวายในช่วงเพลด้วยแต่วันนี้มีภารกิจพิเศษนะผมต้องพาพระที่ป่วย covid จำนวน2รูปด้วยกันนะฮะไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับเพื่อรักษาในขั้นตอน Home Isolation เขาเรียกว่ากุฏิ Isolation นั่นเองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกัน ใครมีชุดนี้บริจาคมาได้ฮะใช้เยอะนะครับ ไปแค่นี้ก่อนไป นี่ฮะตอนนี้เรากำลังรีบไปรับพระที่ป่วย covid นะ ไปโรงพยาบาลนะครับ นายกเต้ยขับให้ เต้ยบอกกูอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว <laughs> โอ้ยรถมีไซเรนมีเสียงหวอๆอ่อยๆด้วยนะ นี่ฮะขอบคุณสปอนเซอร์ไม่ใช่โค้กนะชุด PPE นะไม่ว่าจะเป็นทุกท่านที่บริจาคมาฮะล่าสุดมีพี่โจอี้บริจาคมาชุดพี่โจอี้บริจาคมาดีมากครับมี face shield ให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นถุงมือถุงเท้าให้ด้วยนะฮะแต่ชุดผมไม่มีนะต้องใช้ถุงพลาสติก <laughs> โอเคนะครับไอ้เหี้ยขับดีๆไอ้สัตว์ รถไฟแดงไม่ได้กันชนนะมึงไอ้เหี้ย มึงดูดีๆนะเขาเบรกให้เปล่านะดูดีๆมึงดูดีๆไอ้เหี้ย
โรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะลังโมทนาสา
นี่ครับภารกิจวันนี้นะนอกจากมาถวายข้าวพระในช่วงเช้าแล้วนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะรับพระที่ป่วย covid ไปตรวจด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มีนัดเอ็กซเรย์ปอด นะครับ ลองดูแลกันทุกคนนะทุกภาคส่วน อย่าลืมดูแลพระนะจ๊ะ <laughs> พระก็ป่วยนะจ๊ะ นี่นะก็ แต่งตัวเตรียมรอนะเดี๋ยวร้อนอยู่ร้อนอยู่เดี๋ยวเราพักหมดแล้วไปเต็มที่ นะ คือจริงๆแล้วถุงเท้ามันจะไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> มันจะเป็นถุงผ้าที่มัน อีกอย่างหนึ่งอ่ะจะใช้อย่างนี้ไปก่อน โอเคฮะ นี่มีทีมงานเต้ยจัดให้ มาช่วยขับให้ด้วยฮะ
แต่วันนี้บอสจัดให้
ตู้นี้ยังแปะสติกเกอร์ไม่ครบนะเหลือข้างๆนะฮะ มาดูนะก็แบ่งเป็น2ตอนในนี้ก็มีซีลช่องกระจกเรียบร้อยนะฮะ กันเชื้อฟุ้งไปด้านหน้า ข้างหลังก็มีแอร์อยู่เนาะแต่ว่า ก็ต้องเปิดไปนะฮะเดี๋ยวพาร้อนนะ ผมไม่เคยคิดว่า ชีวิตหนึ่งจะต้องมาแต่งตัวแบบนี้ <laughs> โอ้ยกูประเทศไทยเป็นหนีไปได้นะ ตอนนี้ รับหลวงพี่มาแล้วนะแล้วก็พระมามีพระหมด3 องค์ที่นั่งข้างหลังนี่คือหลวงพี่นะ หลวงพี่ใส่ชุดพีพีนะ แล้วก็มีพระมาด้วย2 รูป จารย์เต้ยเปิดบอกว่าน่าดูเลย โอ้โหรีบจัด แต่ว่า ก็เร่งด่วนนะครับไม่ใช่ไม่ด่วนเพราะว่าเราจะให้ผู้ป่วย covid ออกมาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยนานๆมันก็อันตรายเนาะ ก็ต้องรีบนะครับ นี่หลวงพี่มาอำนวยการเองเลยนะครับ <laughs> หลวงพี่มา <laughs> ให้เขาล่มก็ได้ นี่นะถึงเป็นโรงพยาบาลสนาม รัฐลาดสวายนะฮะ อยู่ตรงโรงเรียน อนุบาลลาดสวาย2นี่นะครับ ก็มีรถ เขาเรียกอะไรรถตรวจเคลื่อนที่นะครับเป็นห้องรถเอ็กซเรย์วันนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนมานัดหมายมาเอ็กซเรย์ปอดจำนวนหนึ่งไม่มากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มี พระจากวัดคลองชันมานะครับมีหลวงพี่มา นี่ หลวงพี่เหมือนเจ้าหน้าที่มากฮะจำได้ไหม หลวงพี่ที่เผาศพ covid นะฮะที่ผมเคยถ่ายทำให้ดูคลิปที่แล้วนะฮะนี่ฮะ มาอำนวยการเองนี่สุดยอดมากๆนี่ครับประเทศเราต้องการคนแบบนี้
ดีแล้วไปคือว่า มันไม่ได้น่ากลัวถ้าเรา รักษาตัวดีๆ
หลวงพี่ก็ระวังเดี๋ยวจะติด
อ๋อผมตรวจทุก7 วัน
ก็ไม่แน่นะตอนแรกมันไม่เจอเชื้อนะคะ
ผมจะต้องเช็ค อ่ะ
ตอนแรกไม่เจอเชื้อ
ผมจะตรวจร่างกายตัวผมเองทุก7 วันผมจะสวอปตัวเอง
ใช่ถ้าทำด้านนี้ก็ต้องสวอปตัวเองเพราะเขาเผาศพ
ได้ เดี๋ยวทีครับยังไงก็ต้องอยู่ไปก่อน
ไม่เอาช่วงนั้นยกวัดเลยผ่านมา
คือเราจะต้องอยู่คุยกับลูกหลานว่าเฮ้ยสมัยเมื่อ33 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหโรคระบาดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยู่คุยให้ลูกหลานมันฟังก่อน
เป็นยังไงมายังไง
เนี่ยยายก็เคยติดมานะตาก็เคยติดมานะ
ผมก็เคยติดนะครับหลวงพี่ ผมก็เคยติดนะครับ
ติดยัง
หมายถึงติดยาอุ้ยไม่ใช่ <laughs> เลิกแล้วล้อเล่น <laughs> ไม่อย่างนี้ครับผมขอให้ข้อมูลนิดนึงตรงนี้สำคัญมากฉีดวัคซีนแล้วเชื้อเข้าร่างกายได้เพียงแต่ว่าเราจะไม่หนัก
ใช่
ใช่
เราจะไม่หนัก
อื่นเป็น100%เราอาจจะ ไม่กัน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีเนี้ยความอันตรายทำไมเชื้อมันถึงได้แพร่ไปเรื่อยๆเพราะว่าถึงเราจะเป็นไม่หนักคนอื่นรับไปคนอื่นหนักนี่แหละครับคือความอันตรายเพราะนั้น คนเราที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องเหมือนเดิมฮะต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมใส่แมสเหมือนเดิมรักษาระยะห่างเหมือนเดิม
สองเข็มเป็น
ฮะ
ฉีดครบสองเข็มก็ยังเป็น
ใช่ครับเป็นแต่ว่าเราจะไม่รุนแรง
ถ้าครบสองเข็มไม่มีอย่างอื่นหรอกมีอย่างเดียว
นี่ฮะเมื่อกี้ไปดูบรรยากาศตรงจุดเอ็กซเรย์ปอดนะที่โรงพยาบาลรักราชสวายนะฮะ หลวงพี่น่ารักมากๆก็มาให้เสียงหัวเราะกับพี่น้องประชาชนที่มารอเอ็กซเรย์นะฮะ ก็ คนไข้บางคนบอกว่าอยากให้หลวงพี่มาทุกวันนะครับสนุกดี <laughs> ขอบคุณหลวงพี่มากเลยนะฮะหลวงพี่องค์นี้เป็นคนที่เผาศพ covid ให้ด้วยนะครับโอ้โห เราหาพระอย่างนี้ยากนะครับสนับสนุนกันต่อไปนะครับ
จำเบิ้ลเล่าเนี่ย สอง คุยกันไปใครเครียด
เนาะเราอย่าไปเครียดกัน
โอ้มาจากในเมือง
มีครับมีแต่ว่าเพิ่งมีเคสแรกเพิ่งเผาไปไม่กี่วันนี้เคสแรก
หลวงพี่เป็นคนเผาเองเลยครับศพแรก ใครอยากเจอหลวงพี่ไหมครับไม่นะครับ
เจอแบบนี้ พอแล้ว
เอาไว้บุญเนาะดีกว่า ที่วัดคลองชัน ไปได้เลย
ถ้ามีโอกาสจะไป covid หายเมื่อไหร่จะไปเมื่อนั้น
น่าโมทนาสาธุล่วงหน้าไว้เลยเนาะ
ตอนนี้นะเฮียรายงานสดจาก โรงพยาบาลสนามรักราชสวายนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็พาหลวงพี่นะครับกับหลวงพ่อมาตรวจเอ็กซเรย์นะครับตามที่นัดหมายแล้วก็จะเห็นญาติโยมแล้วก็เรียกญาติโยมแล้วก็เห็นประชาชนนะฮะมา เข้าคิวตรวจจำนวนมากเพราะมีทั้งที่นัดมาด้วยแล้วก็มีที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามนี้ด้วยนะฮะเห็นว่า วันนี้น่าจะใช้เวลานานแน่เพราะแต่ละเคสแต่ละคิวเนี่ยผมดูแล้วใช้เวลานานนี่ขนาดพระหลวงพี่สองรูปนี้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะฮะ เพราะว่าขั้นตอนมันจะเยอะหน่อยผู้ป่วยที่เป็น covid เนาะแล้วก็ต้องเอ็กซเรย์ละเอียดหน่อย ก็สงสารนะครับมีเด็กน้อยๆด้วยนะครับที่มารอคิวแล้วก็มีผู้สูงอายุนะครับคนแก่คนเฒ่านะครับมีคุณยายนั่งอยู่หายใจเหนื่อยผมเห็นแล้วคิดถึงแม่มากผมก็ ไม่รู้เป็นโชคดีหรือผมว่าโชคดีแล้วเนาะแม่เนาะที่ตายปีแล้วนะยังไง โอเคเป็นกำลังใจทุกคนนะฮะผมวิกฤตจริงๆนะฮะช่วงนี้วิกฤตจริงๆนะ ก็สภาพจากถอดชุด PPE ออกมาผมไม่เป็นอย่างนี้ฮะร้อนมากนี่สุดยอดได้รับรู้ความรู้สึกของคนที่ใส่ชุดนะฮะ รู้เลยว่าทำงานกันทรมานจริงคนที่ใส่ชุดขนาดคิดดูดินะตอนผมใส่ประมาณสักชั่วโมงไม่ถึงหรอกร้อนมากนะผมพี่ก็ใส่มาข้างหลัง
ครับ
นี่เรามีสปอนเซอร์ครับเป็น แป้งเย็นที่ตางูเห่านะฮะเขาไม่สปอนเซอร์เรานะเราก็ ไม่ได้บอกโฆษณายี่ห้อเขานะช่วยได้นะแป้งเย็นมันเหมือนช่วยได้ทางใจไหวที่แต่ก็ร้อนอยู่ดีนะนี่ได้หลวงพี่ก้าวนะครับที่วัดคลองชันมาประสานงานแล้วก็มาให้ความบันเทิงกับญาติโยมที่กำลัง รอนะญาติโยมบอกว่าอยากให้หลวงพี่มาทุกวันเลยแน่ <laughs> ตลกว่างั้นนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจทุกคนหายป่วยไวๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก covid สุขภาพแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมนะประเทศไทย